สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับพลังงานตัวตนของคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้เนาะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ไม่ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้เนาะ รับไปแต่พลังงานบวกนะจ๊ะ ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อใครที่กำลังรู้สึกเสียดายในตัวคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้มนจะขออนุญาตใช้เป็นสำรับ The Little Prince นะคะ หรือสำรับเจ้าชายน้อยนะคะ เพื่อนอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะ อ่ะมาดูกัน Ace of Wands นะคะ หนึ่งไม้เท้า King of Swords สี่ดาบนะคะ The Empress แล้วก็หกดาบเนาะ ถ้าพลังงานตัวตนชาวธาตุน้ำในช่วงนี้อาจจะกำลังแบบอยากเดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือว่าเดินออกจากสถานการณ์ปัญหาที่มันเคยคาราคาซังที่เราติดอยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งหรือเปล่า ในก่อนหน้านี้นะคะ เป็นทิศทางของพลังงานการที่แบบจะเดินออกจากสไตล์ อ่า ออกจากเวที่เรารู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ใช่สำหรับเราอะ เออ แล้วก็เหมือนจะก้าวข้ามผ่านปัญหาหรืออะไรเพื่อที่จะได้เดินไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องและแท้จริงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการ healing นะคะ เป็นช่วงของการเยียวยาความรู้สึก การฟื้นฟูเนาะ กับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันเป็น step ของการ healing แหละ มันเป็น step ของการที่เรารู้สึกว่า มันมีเรื่องของ passion มันมีเรื่องของพลังงานในการที่จะต่อยอดไปนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังดูแล พลังงานตัวตนของตัวเองด้วย แล้วก็หัวจิตหัวใจของตัวคุณอะให้มันอยู่ใน แนวทางที่เหมาะสมที่จะแบบ ต่อยอดหรือเดินหน้าไปในเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง แล้วก็เห็นถึงการ healing อะบางคนเพิ่งเบรกเพิ่งพักชะลอกับ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มาด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ที่ทำให้เราแบบ ได้ตระหนักได้กลับมาเยียวยาหัวจิตหัวใจตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะ พลังงานตอนนี้มันมีการส่องการประเมินการคิดวิเคราะห์นะคะ คุณอาจจะคิดอะไรหลายๆอย่างที่จะ เดินหน้าไปใน step ต่อจากนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะคะว่า ใครที่เขากำลังรู้สึกเสียดายคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ไปดูซิว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรเนาะ The Emperor นะคะ มีพลังงาน The Lover สองดาบ ห้าไม้เท้า Queen of Wands แล้วก็สามไม้เท้า เป็นพลังงานของการมีเป้าหมาย การมีทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้น อ่า มันว่ามันจะมี passion นะคะ ในการที่จะก้าวไปใน step ข้างหน้า เออ ไปอีกใน แง่มุมหนึ่งเนาะ แล้วก็ มันมีเรื่องของการมีอีโก้นะ มันว่าคนคนนี้เขาเหมือนกับ คนที่ค่อนข้างมีความมั่นใจในความแบบ เป็นตัวตนของตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ดูเขามีอีโก้ มีความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างสูงนะคะ ฉะนั้นการเข้ามาใน step ใน way ของความสัมพันธ์ก็อาจจะต้อง ปรับจูนหรือว่าปรับลดกันใน ประเด็นอะไรเหล่านี้ด้วยเนาะ เพื่อให้สามารถจะ เดินหน้าหรือแบบไปต่อได้นะคะ เออ คนคนนี้เขาเสียดายคุณนะ เหมือนเขาคนที่มีโอกาสมีทางเลือกนะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็ ในช่วงเวลานี้เรารู้สึกว่าเหมือนเขาลังเลใจอะไรบางอย่างอยู่ มีความสับสน มีความลังเลนะคะ ในการ ที่จะเลือกเส้นทางหรือในการที่จะ ตัดสินใจเนาะ มีพลังงานของการมี passion นะคะ มีพลังงานของพลังงานความสุข พลังงานการแบบ จะเดินหน้าไปต่อ แล้วก็มีในแง่มุมของคนทางไกลอะ ว่าคนคนนี้ที่เขากำลังแบบ รู้สึกเสียดายในตัวของชาวธาตุน้ำอยู่อาจจะเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ หรือมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณกับเขาอ่ะน่าจะสอดคล้องสอดรับกันเรื่องของมุมมองบางอย่าง เขาดูโตอ่ะ ดูเป็นผู้ใหญ่นะ ดูมีวุฒิภาวะ แล้วก็มนว่าเขาเป็นคนที่แบบยึดหลักของเหตุผลค่อนข้างเยอะมากกว่าความถูกใจนะคะ ลักษณะเหมือนกับคนที่เขารู้สึกตกหลุมรักในตัวคุณมี passion ต่อคุณอยู่ในช่วงนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ มันจะเป็นยังไงอีกเนาะ พลังงานเพิ่มเติม ในช่วงสเต็ปเวลาต่อจากนี้นะคะ อืม แต่ถ้าถามถึงพลังงานคนคนนี้มน มนคิดว่าเขา เขามีความลังเลใจอะไรบางอย่างเนาะ ฉะนั้นเราไปดูซิว่าแนวโน้มในสถานการณ์ต่อจากนี้นะคะ มันจะไปในทิศทางไหนเนาะ แล้วก็คำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำค่ะ ไพ่มีขึ้น The Strength นะคะ Knight of Cups อาจจะมีคนเข้ามาขอคุณออกเดท มี passion ในการที่แบบอยากจะไปต่อหรือเปล่า หรือแบบอยากจะได้รับโอกาสบางอย่างเปล่า แต่มันเหมือนก็ยังมีเงื่อนไข มีข้อจำกัดอะไรที่ปรากฏขึ้นอยู่นะคะ พลังงานมีอัศวินถือไม้เท้าอะทุกคน นอกจากนี้มันยังมีพลังงานที่เป็นสี่เหรียญ การคิดเยอะ การตระหนัก การแบบพยายามจะคิดแล้วคิดอีก คิดให้รอบคอบ ฉะนั้นไพ่ออกมาบอกก็ให้คุณคิดให้ดีเนาะ ดูพลังงาน happiness พลังงานความสุขว่าในแนวโน้มแนวทางที่จะเข้ามาหาคุณต่อจากนี้มันตอบโจทย์พลังงาน ความสุขของคุณได้แบบจริงๆหรือเปล่า เป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเปิดใจเปิดโอกาสจริงๆไหมนะคะ ดูข้อจำกัดดูกำแพงว่าเขาแบบสามารถก้าวข้ามผ่านสเต็ปกำแพงทางความรู้สึกของคุณได้หรือเปล่าเนาะ มาดูลัคนาราศีกันหน่อยละกันนะคะ มีชาวกรกฎ ชาวสิงห์ เมถุน และชาวราศีมีนเนาะ ประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นก็อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ อืม ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวแบบว่าเป็นพลังงานตัวตนของคุณมีความคล้ายคลึงก็สามารถนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้ได้นะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงเนี่ยก็อยากให้รับไปแต่พลังงานบวกก็พอฟังเพื่อความบันเทิงได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ